ตอนที่ สองร้อยสิบหก ดูเหมือนว่าทะเลวายุอัศนีแห่งนี้จะผ่านไปไม่ได้ง่าย เรียกปีกขณะที่กำลังบินผ่านทะเลวายุอัศนีสายฟ้าก็ผ่าลงมาโชคดีที่โลกแห่งซากศพฉันคุ้นเคยกับการโดนฟ้าผ่าแล้วสายฟ้าเล็กๆแบบนี้เลยทำอะไรฉันไม่ได้ วายุอัศนีเกิดขึ้นใกล้ๆนี้อ๋อนั่นคือสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ใต้ทะเลวายุอัศนีปลาบิน แย่แล้วเราเข้ามาอยู่ในฝูงของมันแล้วไม่แปลกใจเลยที่ข้อมูลบอกว่าทะเลวายุอัศนีจะมีโอกาสผ่านได้ดีต้องมีอย่างน้อยห้าสิบคนพวกปลาบินนี่มีมากเกินไปหลอดปลาบินบอสระดับหลอดระดับเจ็ดสิบห้าพลัง ห้าแสน ความว่องไว เจ็ดแสนห้าหมื่น จิตวิญญาณ ห้าแสน ร่างกาย หกแสน ทักษะวายุพิฆาตอัศนีลูกโซ่คุณสมบัติพิเศษลดความเสียหายจากลมลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้านทานสายฟ้าเพิ่มความเร็วอย่างมากอ๋อค่าสถานะแบบนี้มันอ่อนแอกว่าบอสตัวอื่นๆในโลกนี้เยอะเลย เอ๊ะมาดูกันว่าฝูงปลาบินกับกองทัพของฉันฝ่ายไหนจะมีมากกว่าคุกโครงกระดูกออร่าธาตุไฟสร้างความเสียหายไฟต่อเนื่องแก่ศัตรูในรัศมีสิบเมตรสังหารมอนสเตอร์ปลาบินเลเวลเจ็ดสิบสองค่าประสบการณ์บวก สี่ล้านสามแสนสองหมื่น ได้รับเกล็ดปลาบินและสังหารอีกหลายตัว วายุพิฆาตนักรบโครงกระดูกสามตัวถูกทำลายนักเวทโครงกระดูกสองตัวถูกทำลายเสียใจด้วยนะการที่ศัตรูมีจำนวนมากกลับเป็นข้อได้เปรียบของฉันศพระเบิด ไม่ได้เห็นภาพแบบนี้มานานแล้วสังหารหลอดปลาบินประสบการณ์บวกหกล้านหกแสนได้รับดาบอัศวินปลาบินได้รับแกนแท้ปลาบินดาบอัศวินปลาบินเฉพาะอาชีพอัศวินอาวุธกึ่งตำนานค่าสถานะทั้งหมดบวก สองหมื่น ทักษะโจมตีอัศวินเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แกนแท้ปลาบินเพิ่มภูมิคุ้มกันธาตุสายฟ้าอย่างถาวรไม่คิดเลยว่ามันจะเพิ่มภูมิคุ้มกันธาตุสายฟ้าถาวรได้นี่เป็นไอเทมที่ดีมาก อ๋อใต้เท้ามีระเบิดไฟพุ่งขึ้นมามีใครบางคนทำ ออกมา ชาวซันเซียส่งแก่นแท้ปลาบินมาให้ฉันซะฉันเป็นคนล่ามันเองทำไมฉันต้องเอาให้แกด้วยฉันชื่อเคลเราเป็นคนจากคริสตจักรโฮลีครอสเราพยายามอย่างมากในการล่อปลาบินมาที่นี่แล้วนายก็แย่งบอสของเราไปฉันแล้วทำไมตอนที่ฉันสู้กับบอสแกถึงไม่โผล่หัวออกมามาโผล่หัวเอาตอนที่ฉันชนะแล้วชาวซันเซียเอ๋ยฉันไม่อยากเสียเวลาคุยกับนายอีกแล้วฉันจะให้โอกาสครั้งสุดท้ายส่งแก่นแท้ปลาบินมาซะไม่อย่างนั้นจะทำไมจะฆ่าฉันหรอมีเรื่องหนึ่งที่แกยังไม่เข้าใจอีกหรอฉันสามารถจัดการฝูงปลาบินพวกนั้นได้ด้วยตัวเองแล้วทำไมฉันจัดการพวกแกด้วยตัวเองอีกไม่ได้ อะ ไอเด็กนี่มันจะดูถูกพวกเราเกินไปแล้วรีบส่งแก่นแท้ปลาบินมาซะหินศักดิ์สิทธิ์เขตแดนถอยคุกโครงกระดูกคือ นั่นมันอะไรปีศาจคนจากเซียคนนี้เป็นปีศาจ น่ะนี่ไม่ควรจะเป็นจิตสังหารที่เลเวลห้าสิบสองควรมีได้เขาต้องซ่อนเลเวลของเขาไว้แน่นอนหนีแล้วกระดูกพวกนี้มันอะไรกันทำไมฉันถึงสลัดมันไม่ออกการป้องกันเกินขีดจำกัดป้องกันเกินขีดจำกัดคุกโครงกระดูกโดนการป้องกันจนสลายนี่คือทักษะที่ได้รับการยกระดับจากการป้องกันขั้นสูงสุดต้องเลเวลเจ็ดสิบขึ้นไปถึงจะสามารถใช้ได้ภายในเวลาหกสิบวินาทีฉันจะไม่ติดค่าสถานะผิดปกติอะไรทั้งนั้นแม้แต่บอสยังทำอะไรฉันไม่ได้โจมตีคลั่ง ฝีมือไม่เท่าไหร่ แต่ skill ปากนี่สิ เป็นไปได้ยังไง การป้องกันเกินขีดจำกัดของฉันถูกทำลาย วัตถุอัญเชิญของมันทรงพลังขนาดไหนกันโครงกระดูกที่มันอัญเชิญออกมาล้อมพวกเราไว้หมดแล้ว แบบนี้จะหนีได้ยังไงอะ ปีศาจร้าย วันนี้ฉันจะขอใช้เลือดของฉันเพื่อจัดการกับแก สังเวยศักดิ์สิทธิ์ สังเวยศักดิ์สิทธิ์ สังเวยเป็นทักษะแบบเดียวกับปีศาจคนบึ้งหรือเปล่า เคีย โปรดเสด็จลงมา พวกเขาสังเวยเพื่ออัญเชิญเทพธิดา โปรดจัดการปีศาจร้ายตนนี้ให้พวกเราด้วยเถิดท่านเทพธิดา เทพธิดา ช่างเป็นกลิ่นคาวเลือดที่น่าเหม็นเสียจริง เจ้าคนนอกรีตจงตายด้วยเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ของข้าเสียเถิด เทพธิดาวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เกิดจากความศรัทธาของเหล่าสาวกศาสนจักรเรียกออกมาโดยเสียสละชีวิตมีพลังระดับเทพเทียม และสามารถคงอยู่ได้ ห้า นาที ฉันยังไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อยทำไมถึงยังเรียกฉันว่าปีศาจอยู่ล่ะ ยกระดับกองทัพก็แค่เทพเทียมสิ่งมีชีวิตระดับเดียวกับร่างโคลนของราชาปีศาจใช่ว่าจะฆ่าไม่ได้ เจ้าปีศาจร้าย ตายซะ เทพธิดาใช้ฝ่ามือโจมตี และในขณะนั้นลิมออยู่สวนกลับด้วย skill เพลิงเผาวิญญาณ เปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์โครงกระดูกโดนเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์เผาไหม้แย่แล้วสิด้วยเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์พวกโครงกระดูกเข้าใกล้ไม่ได้เลยกรอบโครงกระดูกอะ กรอบโครงกระดูกไม่สามารถป้องกันเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างสมบูรณ์ในเมื่อฝ่ายนั้นเป็นเทพ เราก็ควรสู้แบบเทพ แก่นเลือดเทพพิษ เปิดใช้งาน ออร่าพิษ เพิ่มออร่าพิษให้กับสมาชิกทุกคนในกองทัพโครงกระดูกทำให้สามารถสร้างความเสียหายจากค่าความแข็งแกร่ง สิบ แต้มต่อวินาที แก่ศัตรูทั้งหมดในระยะ ห้าร้อย เมตร ซึ่งสามารถซ้อนทับได้อย่างไม่สิ้นสุด ฮะ พิษเบาๆแบบนี้จะทำอะไรข้าได้ เปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์เปล่าประโยชน์กองทัพโครงกระดูกของฉันไม่มีที่สิ้นสุดและไม่มีวันตาย แม้ว่าพิษเล็กน้อยจะทำให้แกตายไม่ได้ แต่เมื่อมันซ้อนทับกันมากๆ ก็สามารถฆ่าแกได้ พิษนี่มันทำไมถึงได้มาไม่หยุดแบบนี้ จบแบบค้างกันอีกแล้วครับท่านผู้ชม ผมไม่อยากให้ทุกคนค้างนานจากตอนที่แล้ว แต่ก็มาค้างตอนนี้อีก ต้องขอกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ที่ต้องพูดคำนี้คำว่าถึงตอนล่าสุดหน้าเพจแล้วครับ แต่จะว่าไปเทพธิดาก็ใช้ได้อยู่นะครับ สมมติว่าถ้าพระเอกจัดการได้ และสามารถปลุกวิญญาณให้เป็นวัตถุอัญเชิญได้ จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยครับ เพราะว่าแต่ละตัวที่พระเอกอัญเชิญมา หน้าตาโหดๆทั้งนั้น อันนี้แค่เดานะครับ หวังว่าจะเดาถูก ยังไงก็รอติดตามต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอคลิปหน้าบาย